เรามารีวิวแมลง ลิซ่ากินแมลงรีวิวให้แฟนเพจดูหน่อยเนาะ
อ่ะ รีวิวลูก อร่อย
นี่คือ
เอานะ เออ กินเลย
อร่อยไหม แมลง
อ่ะ พี่วิทย์บอก
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวดูรีวิวลุงวิทย์ดีกว่าไหม
นี่ นี่
คนกินแมง
อันนี้เราอยู่
จิ้งหรีด จิ้งหรีด
ที่หาดคำสมบูรณ์ครับ ร้านอะไร ร้านพี่แกอะไร ไม่เห็นมีชื่อ
ร้านแม่วัน
เอาลงมาพร้อม
<coughs> ตรงข้ามกับหาดครับ ตรงข้ามแม่ประนอมปลาเผา อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ มีน้ำปั่น อาหารตามสั่ง <coughs> เยอะแยะครับ อีกมากมาย เสื้อผ้า หมวก ของฝาก
มันอยู่ข้างบน
ฝากอุดหนุนนะครับ
เอาอีกไหมลูก